พัฒนาการทางร่างกายของวัยรุ่น ซึ่งช่วงวัยของวัยรุ่นนั้นจะมีการแบ่งช่วงอายุออกเป็น 3 ช่วงดังต่อไปนี้ 1. ช่วงวัยรุ่นตอนต้น อายุระหว่าง 12-15 ปี 2. ช่วงวัยรุ่นตอนกลาง อายุ 15-18 ปี และ 3. ช่วงวัยรุ่นตอนปลาย อายุ 18-21 ปี
วุฒิภาวะทางร่างกาย วัยรุ่นมีการเปลี่ยนแปลงทางร่างกายทั้งด้านส่วนสูงและน้ำหนักอย่างมากและรวดเร็ว สังเกตได้อย่างชัดเจนตั้งแต่เด็กเข้าสู่วัยแรกรุ่น เพียงระยะเวลา 4 ปี เด็กหญิงเด็กชายจะเปลี่ยนรูปร่างกายเป็นหนุ่มสาว เรียกการเปลี่ยนแปลงนี้ว่าการเจริญเติบโตแบบพุ่งพรวด ในชีวิตมนุษย์จะพบการเจริญเติบโตแบบพุ่งพรวดได้เพียง 2 ช่วง คือในวัยทารกและวัยรุ่นเท่านั้น
ต่อมาจะเป็นในส่วนของศีรษะนะคะ ศีรษะเป็นส่วนของร่างกายที่มีวุฒิภาวะเร็วที่สุดเป็นอันดับแรก ขนาดรอบศีรษะเพิ่มได้ประมาณ 2.5 เซนติเมตร ในช่วงวัยรุ่น ใบหน้าเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดเจน ใบหน้ายาวขึ้น จมูกและคางปรากฏเด่นชัดขึ้น ใบหน้าของเด็กชายมีลักษณะเป็นเหลี่ยมมากกว่าใบหน้าของเด็กหญิง ซึ่งมักเป็นรูปไข่มากกว่าค่ะ ต่อมาจะเป็นในส่วนของสัดส่วนนะคะ การเปลี่ยนแปลงของส่วนสูงและน้ำหนักทำให้สัดส่วนของร่างกายเปลี่ยนแปลงด้วย ลำตัวจะขยายขึ้นทั้งบริเวณสะโพกและบ่า เอวจะเล็กลง เด็กชายมีแนวโน้มที่จะขยายส่วนไหล่มากที่สุด ส่วนเด็กหญิงจะขยายบริเวณสะโพก ชั้นของไขมันใต้ผิวหนัง ซึ่งเป็นส่วนที่เปลี่ยนแปลงเร็วที่สุดค่ะ
การเปลี่ยนแปลงด้านการเจริญเติบโตในช่วงวัยรุ่นนั้น จะมีการเจริญเติบโตอย่างรวดเร็วของร่างกาย ซึ่งได้รับอิทธิพลมาจากปัจจัยทางพันธุกรรม และภาวะโภชนาการ รวมถึงอิทธิพลของต่อมมีท่อและต่อมไร้ท่อ ซึ่งได้ทำหน้าที่อย่างเต็มที่ในช่วงวัยรุ่น โดยต่อมมีท่อจะเป็นต่อมที่ผลิตสารออกมาแล้วส่งไปสู่เนื้อเยื่อตามท่อ เช่น ต่อมเหงื่อ ต่อมไขมัน ส่วนต่อมไร้ท่อจะผลิตฮอร์โมนส่งเข้าสู่กระแสเลือด ซึ่งทั้งสองจะส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงในด้านต่างๆของร่างกายดังนี้
โดยน้องๆทั้งผู้ชายและผู้หญิงจะเริ่มมีสิวขึ้นที่ใบหน้า มีกลิ่นตัว ขนขึ้นที่รักแร้และอวัยวะเพศ เพศหญิงจะมีความแตกต่างกับผู้ชายอย่างชัดเจน ในเรื่องหน้าอกที่ขยายใหญ่ขึ้น สะโพกผาย อีกทั้งร่างกายจะเปลี่ยนแปลง เพื่อให้พร้อมต่อการสืบพันธุ์ด้วยค่ะ ในเพศหญิงจะเริ่มมีประจำเดือน ซึ่งปกติแล้วจะเกิดขึ้นตั้งแต่อายุ 12 ปี ประจำเดือนนั้นเกิดจากทุกๆเดือนผู้หญิงเราจะมีไข่ตกออกมาจากรังไข่ หากไข่นั้นไม่ได้รับการผสมจากอสุจิ ไม่มีการฝังตัวของตัวอ่อนทารก จึงทำให้เยื่อบุโพรงมดลูกนั้น สลายกลายเป็นประจำเดือนออกมาทางช่องคลอดของเราค่ะ ดังนั้นจะเริ่มเห็นได้ว่าผู้หญิงเรานั้นสามารถตั้งครรภ์และมีบุตรได้ตั้งแต่เริ่มมีประจำเดือนเลย โดยอาการที่บ่งบอกว่าเราจะมีประจำเดือนนั้น คือน้องๆจะรู้สึกเจ็บตึงหน้าอก อ่อนเพลีย ปวดท้อง ปวดศีรษะนำมาก่อนได้ค่ะ และเมื่อเรามีประจำเดือน สิ่งที่ควรดูแลตัวเองมีดังนี้ ระหว่างมีประจำเดือน สามารถใช้ผ้าอนามัยในการรองรับเลือดประจำเดือน ในปัจจุบันมีทั้งชนิดแผ่นและชนิดสอด มีทั้งแบบหนาบาง สามารถเลือกใช้ให้เหมาะสมกับความต้องการ ควรพยายามหลีกเลี่ยงผ้าอนามัยชนิดมีน้ำหอม เพื่อลดอาการระคายเคือง ควรเปลี่ยนผ้าอนามัยอย่างน้อยทุก 4-6 ชั่วโมง หรือเมื่อผ้าอนามัยชุ่มแผ่น เพื่อให้ไม่มีกลิ่นอับและลดการติดเชื้อ มีประจำเดือนสามารถมีเพศสัมพันธ์ได้ ไม่เป็นข้อห้ามแต่อย่างใด แต่ควรระมัดระวังเรื่องของความสะอาด เนื่องจากเป็นช่วงที่ปากมดลูกเปิด ทำให้เสี่ยงต่อการติดเชื้อได้ง่ายขึ้น ลักษณะของประจำเดือนปกติ รอบเดือนที่มาแต่ละครั้ง ระยะเวลาห่างกันประมาณ 28 วัน บวกลบ 7 วัน เลือดประจำเดือนมาไม่มากเกิน นั่นคือใช้ผ้าอนามัยขนาดมาตรฐานไม่เกิน 16 ผืนต่อรอบ และมาไม่เกิน 7 วัน วิธีการดูแลตัวเองเพื่อให้มีประจำเดือนสม่ำเสมอ คือ 1. ดูแลน้ำหนักให้อยู่ในเกณฑ์ปกติ 2. ออกกำลังกายสม่ำเสมอ แต่ไม่หักโหม 3. ไม่ดื่มเหล้า สูบบุหรี่ และใช้สารเสพติด 4. มีวิธีรับมือกับความเครียด 5. ไม่ซื้อฮอร์โมนมากินเอง เช่นสมุนไพร อาหารเสริม หรือยาขับประจำเดือน ยาสตรี 6. เมื่อประจำเดือนมาไม่ปกติ หรือมาไม่สม่ำเสมอ ควรปรึกษาแพทย์ เมื่อมีอาการปวดท้องประจำเดือนต้องทำอย่างไร ปวดท้องประจำเดือน เกิดจากร่างกายมีการหลั่งสารกระตุ้นให้มดลูก เกิดการบีบและคลายตัวเป็นจังหวะ ซึ่งเมื่อเกิดการบีบขึ้น ก็จะทำให้ผู้หญิงรู้สึกปวดท้องช่วงมีประจำเดือนได้นั่นเอง โดยอาจจะเป็นผลจากฮอร์โมน หรือมีพยาธิสภาพที่ตัวมดลูก หรือรังไข่ก็ได้ เช่น เนื้องอกมดลูก ซีสต์ที่รังไข่ ดังนั้นควรปรึกษาแพทย์ ในกรณีที่ปวดท้องประจำเดือนมากขึ้นทุกเดือน บรรเทาอาการปวดประจำเดือนแบบง่ายๆคือ 1. ประคบด้วยกระเป๋าน้ำร้อน เพราะความร้อนมีคุณสมบัติในการช่วยให้กล้ามเนื้อผ่อนคลาย 2. ออกกำลังกายแบบเบาๆ เพราะอาจเสี่ยงเป็นลมได้ 3. ทานยาแก้ปวด ส่วนเพศชาย หลังจากเริ่มมีขนรักแร้ มีกลิ่นตัว มีสิว ก็จะเริ่มมีขนหน้าอก ขนหน้าแข้ง มีหนวดเครา เสียงทุ้มต่ำลง อวัยวะเพศเริ่มมีขนาดใหญ่ขึ้น มีขน และเริ่มมีการแข็งตัวเมื่อถูกกระตุ้น เริ่มมีฝันเปียก ซึ่งเป็นอาการที่ผู้ชายตื่นขึ้นมาแล้วพบว่ามีคราบอสุจิออกมาจากอวัยวะเพศ ทั้งที่ไม่ได้มีเพศสัมพันธ์
การพัฒนาทางร่างกายของวัยรุ่นนั้นจะมีความรวดเร็วและฉับพลัน ซึ่งบางครั้งอาจจะส่งผลต่อการปรับตัวของวัยรุ่น ซึ่งจะนำไปสู่การเกิดปัญหาจากพัฒนาการทางร่างกาย ตัวอย่างเช่น ปัญหาการขาดความมั่นใจในรูปลักษณ์ของตนเองที่เปลี่ยนแปลงไป ซึ่งจะมีตัวอย่างของปัญหาจากคลิปวิดีโอที่ทุกท่านจะได้รับชมดังนี้ค่ะ
เชื่อเหอะ 96 วันที่ผ่านมา เราแม่งทำทุกทางเพื่อรักษาแล้วอะแต่ในเมื่อมันไม่หายอะก็ต้องโกหกกันต่อไปปะใครจะกล้าบอกแฟนตรงๆวะว่าหน้าตัวเองอะเยินขนาดเนี้ย
Hi, Dave.
Are you still sick?
I'm sick.
I don't understand. Are you hiding something from me? It has been many months I haven't seen you without a mask on. Take off your mask, or else we won't have any more conversation.